อยากจะยิ้มให้กับเธอเหมือนเดิมแม้ว่าเธอไม่รู้เลยว่ามันมีความหมายยังไง ก็อยากจะยืนยืนข้างเธอเหมือนเดิมยังจะพอให้ฝันไกลยังได้อยู่ใกล้ๆเธอไม่มีเหตุผลที่ฉันนั้นต้องเฉลยไม่มีเหตุผลที่ฉันจะพูดความในใจ ก็ถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้อยู่ใกล้ๆเธอแอบมองตอนเธอเผลอก็ไม่ทำให้เธอนั้นลำบากใจถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้ฟังกลางวันอยู่ได้ไปเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ฉันได้เป็นคนแอบรักเธอถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้อยู่ใกล้ๆเธอแอบมองตอนเธอเผลอก็ไม่ทำให้เธอนั้นลำบากใจถ้าเธอไม่รู้ก็ยังได้ฟังกลางวันอยู่ได้ไปเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ฉันนั้นได้เป็นคนแอบรักเธอเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ฉันนั้นได้เป็นคนแค่แอบรักเธอ